ผมต้นเพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรี วันนี้มีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคัน เป็นรถเก๋งซีดานขนาดใหญ่นะครับ สองจุดศูนย์ เป็นรถเก๋งหรูพรีเมียมนะฮะ สไตล์ผู้บริหารนั่นก็คือเจ้า Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี โมเดลปี สองพันสิบแปด Minor Change เรียบร้อยแล้วสำหรับรุ่นนี้นะครับ รายละเอียดด้านหน้านะครับ เป็นชุดโคมไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ แอล อี ดี นะที่เป็นตัวไฟระบบ bi-beam แอล อี ดี แล้วก็มีไฟตัว Daytime Running Light มาให้เรียบร้อย คันนี้body ของเขานะฮะ body เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับนะมีตัวสเกิร์ตหน้าให้ด้วยนะฮะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าให้เรียบร้อย กระจังหน้าเป็นโฉม Minor Change ปี สองพันสิบแปด นะครับ มาพร้อมไฟสปอตไลท์ และมีกรอบโครเมียมให้ด้วยนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ล่าสุดวันนี้นะครับ ใช้งานเพียงแค่ แปดหมื่นสี่พัน โล และคันนี้นะครับผมราคาสุดพิเศษ แปดแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นสำหรับเจ้า Toyota Camry คันนี้นะฮะ วันนี้อยู่ที่เพชรยนต์แล้ว ผมจะพาลูกค้ามาชมรายละเอียดรอบคันของคันนี้กันนะครับ นี่นะครับ ตัวแม็กนะครับ เป็นแม็กอลลอยจากโรงงานนะครับ ดิสเบรกนะครับผม คันนี้ได้ยาง ตัวนี้เป็นยางแม็กซีดนะครับผม ตัวยางนะฮะ ขนาดหน้ายาง สองหนึ่งห้าทับหกศูนย์ แม็กขอบ สิบหก นะ ก็เดิมๆจากโรงงานนะครับผม กระจกมองข้างนะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างคันนี้นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็คันนี้มาพร้อมตัวนะเซ็นเซอร์นะฮะ มุมอับสายตาที่กระจกทั้งสองข้างด้วย เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านในให้ดูนะครับ คันนี้เป็นกุญแจ smart keyless นะฮะ นี่นะครับ เป็นกุญแจ keyless นะครับ ตัวมือจับนะครับ เป็นโครเมียม body รถก็เดิมๆจากโรงงานเลยสวยนะครับ สีบรอนซ์เงิน โมเดลปี สองพันสิบแปด ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อย ดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับ รายละเอียดด้านหลังเป็นยังไงกันบ้างมาดูกันหน่อยนะด้านหลังก็สวยงามนะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะให้ สี่ จุดสำหรับด้านหลังนะฮะสวยหรูนะครับ โมเดลใหม่นะครับ ปี สองพันสิบแปด ปีใหม่นะครับ ราคา แปดแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นนะครับ รถ สอง ปีนะครับ ปีใหม่เลยนะฮะ สภาพป้ายแดงนะครับ สองจุดศูนย์ จี โลโก้ต่างๆอยู่ครบ ด้านหลังก็จะมีแถบที่เป็นคาดโครเมียมมาให้นะฮะ เพิ่มความหรูหราให้กับรถนะครับ ตรงนี้เป็นตัว ดี โฟร์ เอส นะฮะ เซ็นเซอร์กะระยะมีให้ด้านหลังนะ มีไฟทับทิมด้านล่างให้ด้วยนะ คันนี้ละเอียดรอบคันก็ถือว่าสวยงามครบนะฮะ สวยงามเลยคันนี้นะ มือจับเป็นโครเมียมนะครับผม แล้วตัวกระจกทั้งหมดนะ เป็นกระจกจากโตโยต้าหมดเลยนะฮะ กระจกนะครับไม่มีการเปลี่ยนนะครับ กระจกเดิมๆจากศูนย์เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมรายละเอียดด้านในกันนะฮะ ตามมาเลย มาชมรายละเอียดด้านในของเจ้าคันนี้กันนะครับ ต้องบอกว่าคันในเนี่ยหรูหรามากๆนะครับ ได้เบาะวินเทจนะครับ เป็นสีส้มอิฐด้วยนะครับ เป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า นะครับ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าฝั่งคนขับ และผู้โดยสารด้านหน้านะครับ ตัวแผงประตูนะครับ เป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีตัวแคปล่างที่เป็นลายไม้ กระจกขึ้นลงทั้งสี่บานเป็นแบบออโต้หมดเลยนะฮะ กระจกปรับไฟฟ้านะมันสามารถปรับเบาะที่แผงประตูได้ด้วย มือจับก้านเป็นโครเมียม เซ็นทรัลล็อกมีให้ครบ สลับกับแคปล่างที่เป็นลายไม้สวยงามนะ มีบุนุ่มเป็นหนังมาให้ด้วยนะฮะ บุนุ่มนะฮะ แล้วก็ตัว ด้านข้างเนี่ยเป็นพลาสติกดำขึ้นรูป อ่า ตัว scuff plate นะฮะ สติ๊กเกอร์ scuff plate นะครับ ยัง ยังยังไม่ได้ถอดออกเลยนะครับ ตัวพลาสติกเนี่ย นะฮะ แสดงว่ารถเนี่ยใช้งาน น้อยมากนะครับคันนี้นะ เดิมๆเลยนะฮะ ไม่มีการถอดเลยตัวพลาสติกนะครับ push start นะครับ อ่า push start มี parking sensor ให้นะครับ บี เอส เอ็ม คือตัวนี้นะฮะ ระบบ บี เอส เอ็ม ก็ มองมุมอับนะฮะ ว่ามีรถแซงไหมสำหรับด้านซ้ายนะครับ จะมีไฟแจ้งเตือนที่กระจกมองข้างทั้งสองบานนะครับ เป็นระบบ บี เอส เอ็ม นะฮะ แล้วก็มีระบบ ที อาร์ ซี การลื่นไถลนะพับกระจกไฟฟ้าออโต้ นะครับ นี่นะครับ push start มีให้ครบเลยนะพวงมาลัย multifunction ครบครัน มาพร้อม cruise control นะครับผม นี่นะครับ หน้าจอก็สวยงามนะครับ ตัวไฟตัวรอบ คันนี้ใช้งานเพียงแค่ แปดหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบสี่ กิโลนะครับผม ตัวเบาะนะฮะสวยงามมากๆนะครับ ได้เบาะสีวินเทจ สีส้มอิฐ นะครับ คันนี้ Minor Change เรียบร้อย ตรงนี้สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้โดยไร้สาย นะเป็นชาร์จแบบ wireless ไร้สายนะครับ ตรงนี้นะแต่เปิดไฟหน่อย อ่า นี่นะครับ สวยงาม ส่วนแอร์นะครับ เป็นแอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวานะครับ เครื่องเล่นก็เป็น ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม ทั่วไปนะครับผม แล้วก็คอนโซลเกียร์ นะก็ เป็นลายไม้นะครับ สวยงาม นะคอนโซลเกียร์เป็นลายไม้นะครับ แล้วก็ตัวเกียร์ หัวเกียร์ก็เป็นลายไม้นะครับผม สวยงามคันนี้ นะคอนโซลด้านในก็ทำออกมาได้สวยนะครับ สวยสวยหรูหราเลย แต่คันนี้ติดนิดนึงนะครับ ไม่มีจอให้ตรงกลางนะฮะน่าจะมีกล้องมองหลังให้นะครับ ตัวนี้นะ กระจกยังเป็นกระจกธรรมดาอยู่ ยังไม่ใช่ตัวปรับตัดแสงอัตโนมัตินะครับ สวยงามก็ถือว่าสวยงามนะครับ ในแบบฉบับของ Camry นะปีใหม่ๆ ปี สองพันสิบแปด ภายในก็สวยหรูหรา นะฮะ คันนี้ได้เบาะสีน้ำตาลด้วยแหละนะครับผมสวยงาม แล้วก็ด้านหลังนะครับ เบาะห้องผู้โดยสารก็นั่งสบายนะครับ กว้างมีพนักพิงให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ตัวที่วางแก้วก็เป็น ที่เปิดแบบนี้นะครับ เป็น ลายไม้นะครับ ลายไม้สวยงาม มีคอนโซลแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับ ตรงนี้อ่ะ เห็นชัดไหมเอ่ยนะผมจะเปิดไฟให้เห็นชัดๆกันอ่ะโอเค นะครับ นี่นะครับ สวยงาม ตัว พลาสติกนะครับ ตัว สครับเพจยังไม่ได้ออกเลยนะครับผมสวยงามนะครับ กระจกด้านข้างก็สามารถ มีม่านกรองแสง ปรับเป็นม่านกรองแสง มีม่านกรองแสงที่ซ่อนอยู่ตรงนี้ให้ด้วย แต่สำหรับด้านหลังจะเป็นม่านไฟฟ้านะก็จะอยู่ตรงคอนโซล ตรงนี้นะครับ คอนโซลตรง ห้องผู้โดยสารด้านหน้านะครับ ฝั่งคนขับ ก็กดตรงนี้ไป ก็จะเป็นม่านไฟฟ้านะครับ ตรงนี้นะฮะ ม่านก็ทำงาน นี่นะฮะ แสงอาจจะไม่ค่อยชัดเพราะตอนนี้ฝนกำลังมานะ เรามารีวิวให้เห็นกันแบบ คร่าวๆก่อนนะฮะเรียกน้ำย่อยก่อนสำหรับเจ้า Toyota Camry คันนี้ ต้องบอกเลยว่าเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ก็มาจับทำรีวิวกันเลยสดๆ ร้อนๆ นะครับ โมเดลปี สองพันสิบแปด สองจุดศูนย์ จี นะครับผมรถสภาพนางฟ้าใช้งานน้อย นะบอดี้เดิมๆ สภาพป้ายแดงราคา แปดแสนสี่หมื่น บาท ใช้งานเพียงแค่ แปดหมื่น กว่าโลนะครับ เนี่ยความสวยงามความหรูหรานะฮะมี บ่งบอกความเป็น luxury นะครับคันนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมรายละเอียดของเครื่องยนต์กันนะครับ ตามมาเลย มาชมรายละเอียดของเครื่องยนต์กันนะครับ ตรงนี้เป็นเครื่องยนต์ปี สองพันสิบแปด เครื่องใหม่ อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะฮะ เครื่องเดินเรียบไม่มีสะดุดเลยนิ่งมากๆนะครับ เครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ Toyota Camry คันนี้นะครับ รายละเอียดห้องเครื่องก็เดิมๆเลย คันหน้าเดิมๆนะฮะ แบตเตอรี่ยังใหม่อยู่เลยนะครับผม คันนี้ตัวเบ้าโช้ค นะฮะ เม็ดอาร์คมาร์คสีโรงงานนะครับ เดิมๆ ฝากระโปรงเดิมๆ ติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบ นะครับ ตะเข็บรอยซีลเดิมนะครับ คันนี้ แปดแสนสี่หมื่น บาท สำหรับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี โมเดลปี สองพันสิบแปด ภายนอกและภายในสวยงามมากๆ ใครสนใจรีบด่วนเลย โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก ต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการจองก่อนมีสิทธิ์ก่อน คันนี้ได้ภายในสวยด้วยนะครับ เป็นเบาะสีส้มอิฐแบบวินเทจนะฮะ เป็น Minor Change เรียบร้อยปี สองพันสิบแปด นะ ใครอยากเป็นเจ้าของคันนี้รีบเลยนะครับผม รีบโทรมาจองกันก่อนนะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะ กดแชร์และสั่นกระดิ่งไว้ แล้วคุณจะไม่พลาดโอกาสในการรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ เราจะมีการอัปเดตคลิปทุกวันนะครับ เมื่อมีรถเข้ามาใหม่นะครับ Toyota Camry คันนี้ใครชอบใครสนใจรีบเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนสำหรับคันนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาตลอด ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ